โบ๊ะสวยอย่างนั้นอะไรอีกเจ็ดบาท เฮิม อืมคิดว่าเขียวเข้า มาดีดอกนี้เน้นๆใช่เลย คิดว่าจะไม่มาซะแล้วนะครับผมไอเราก็เล็งตั้งนานมาโคตรเยอะ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own,
กดไปเลยนะครับผม จะได้ไม่เสียเวลานะฮะ <laughs> มาผมจัด สองนาทีเท่านั้นกำไรแบบโคตรปัง แต่ไม่รู้ว่าจะพังหรือเปล่านะครับผมมาดู มันมาจัดเลยไง แล้วมันเอาเติมเลยไง แล้วมันมาเลยไงช็อตนี้คนดู แล้วมันมาไงประเด็นคนดูแล้วมันมาด้วยไง
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะฮะสาวถ้ำมีเช่นเคยนะครับผมเมื่อวานก็ได้เล่นไปแล้วนะครับผมมาดูนะฮะแต่วันนี้มาในทุนสองร้อยบาทนะมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมสำหรับเกมนี้นะคนดูก็ไปลุยกันที่เบ็ดสามบาทนะครับผม let's go นะครับผมท่านผู้ชมไป นะฮะเปิดแรกมาก่อนเลยนะครับผม สามจุดหกสี่ สตางค์นะฮะไหลด้วยน้ำเงินนะฮะอีกสิบบาทคนดูบึ้มอีกครับผมโอ้โหสาม combo แล้วนะสี่ combo เข้าอีกแล้วนะครับคนดูแล้วเคด้วยเน้นๆเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับผมดูไหลโคตรโหด แม่โคตรจะเอาเลยแหละนะครับผมท่านผู้ชม มันมาไวจัดเลยนะแต่ไม่รู้ว่าไปปลายมันจะมาหรือเปล่า <laughs> มาแค่ต้นเกม แบบนี้ก็ไม่ไหวนะท่านผู้ชมนะครับผมก็ มาดูกัน จะได้สักกี่น้ำนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมไปนะฮะก็ดู เจ็ดร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับผมดูรางวัล super mega นะฮะ บึ้มบีครับผมหน้าม่วงมานะ แล้ว เออเขียวต่อนะครับผมท่านผู้ชม บึ้มสวยอย่างนั้นแหละนะครับผมดู บึ้มสวยอย่างนั้นแหละก็ดูบึ้มสวยอย่างนั้นแหละก็ดู combo โหดนะครับผมช็อตนี้นะครับผมมาอีกห้าสิบห้าบาทนะครับผมแล้วมันชิวไงคนดู แล้วมันชิวไงคนดูมาทั่ว บึ้มสวย อีกแล้วหวานเจี๊ยบนะครับผมท่านผู้ชมว้ายช็อตนี้โอ้โห เต็มเต็ม บึ้มบั้มซัมเบ้กันเลยนะครับคนดู แล้วมันโคตรเอาไงแล้วมันโคตรโหดไง แล้วมันโคตรจะโกรธไงคนดู แล้วมันโคตรจะตึงไงคนดู ไอ้ช่า มาจัดเลยคนดู แปดร้อยห้าสิบสามบาทนะครับผม แล้วมันชิวๆนะครับผม โบ๊ะสวยอย่างนั้นเลยเจ็ดบาท เฮิม คิดว่าเขียวเข้า มาดีดอกนี้เน้นๆใช่เลย คิดว่าจะไม่มาซะแล้วนะครับผมไอเราก็เล็งตั้งนานมาโคตรเยอะ กดไปเลยนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ <laughs> มาคุ้มจัด สองนาทีเท่านั้นกำไรแบบโคตรปัง แต่ไม่รู้ว่าจะพังหรือเปล่านะครับผมมาดู แล้วมันมาจำเลยไง แล้วมันเอาตึงเลยไง แล้วมันมาเลยไงช็อตนี้คนดู แล้วมันมาไงประเด็นคนดูแล้วมันมาด้วยไง แล้วจังหวะนี้ยังไง ไม่เห็นฟรีเกมเลยนะอู้ยเดี๋ยวหน้าทอง มาอย่างงี้ โอ้โห ลายสวยๆครับผม โอ้โห แล้วยังไง scatter มาสองตัว ตัวที่สามอือหือตัวที่สี่ต้องมา มีตัวที่สามต้องมีตัวที่สี่ครับผม ตัวที่สี่ต้องมาแล้ว มาหรือเปล่า โอ้โห มาไม่แค่นั้นแหละก็ดู มีตัวที่สามต้องมีตัวที่สี่ครับ โอ้ย อย่างนั้นแหละก็ดู เอาแล้วนะครับผมได้ลุ้นดีครับฟรีเกม ห้าตัวซะด้วยนะครับผมท่านผู้ชมมา เดี๋ยวไปดูฟรีเกมนะครับผมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผมสิบสองฟรีนะห้าตัวนะครับผมมาดู เปิดแรกเลยนะครับผม โบ๊ะ หนึ่งบาทมาก่อนครับผม โบ๊ะสวยอีกเจ็ดบาทครับ โบ๊ะอีกสามสิบหกบาทครับ โบ๊ะอีกสามสิบหกบาทครับคุณดู โบ๊ะโอ้โหอีกสิบสามบาทโบ๊ะอีกครับผมโอ้โห เน้นๆครับคอมโบนี้คูณสิบสี่ไปแล้วด้วย มายังไง สิบหมุนนะฮะสิบหมุนนะ อืมแต่พูดถึงเขาดีจัดเลย ไหลดีจัดเลย มาเถอะวะ สวยนะครับผมท่านผู้ชม เหลือเก้าหมุนนะฮะ จบฟรีเกมก็น่าจะได้พอเลยแหละนะครับผมท่านผู้ชมเพราะว่ากำไรเหลือๆนะครับผม สามสี่พันนี่ก็ถือว่า เอาทุนมาแค่สองร้อยนี่ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ สามสี่พัน กดลูกสูตร กดลูกสูตร กดลูกสูตรอุ้ย scatter สามตัวเกือบได้ฟรีในฟรีเย็ดเปียก โอ้โห ปั๊บ ปั๊บสวยครับคนดูมา ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ลูกสูตรกูไปหมดเลยท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับผมสำหรับสาวถ้ำนะฮะก็ถือว่าจบไปนะครับผมมาดูนะ ได้กำไรมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ด้วย นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.